สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นจังไดพี่น้องคะ เมื่อคืนนี้จุใจกันแน่บอค่ะ สองวงมารวมอยู่ในวงเดียวกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ก็มีพี่อ๋อมแอม พี่สุสายใย พี่ออฟสุรพล แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องคะ มารับเชิญที่สาวน้อยเพชรบ้าน เอ้ย สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องคะ แบบคุ้มมากเลยค่ะ แล้วก็ม่วนสะเดิด แล้วก็มีบรรยากาศน่ารักน่ารัก มาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องค่ะ มาเว้า มาโซเลสู่พี่สู่น้องฟัง ทั้งๆ ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแม่บัวก็เอาเรื่องที่ฮู้อยู่แล้วนี่แหละค่ะ มาเว้าสู่กันฟัง อยากโซเลนำนะคะเนาะ คำว่าโซเลวันนี้ของภาษาอีสานเฮาก็คือเว้ากัน สวนเสกัน มีหยังก็เอามาโซเล เอามาขานกันเนาะค่ะนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ เมื่อคืนนี้อีหล่ามาในชุดกระโปรงสีแดงน่ารักมากค่ะ มาถ่ายรูปคู่กับพี่ออฟเนาะ ออกไล่ๆ กันกับพี่ออฟ แล้วก็พี่สุสายใย แล้วก็พี่อ๋อมแอมนะคะ พี่น้องคะ น้องอุ๋งอิ๋งมาในชุดสีแดงน่ารักมากค่ะ ทุกคนบ่ต้องเว้าถึงเรื่องศิลป์ศาสตร์การแสดงเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คักแท้ๆ ว่าแม่นเวทีคอนเสิร์ตต่างประเทศนะพี่น้องคะ สำหรับปีนี้สาวน้อยวงหนึ่งวงสอง เลิศค่ะ เลิศมากๆ ค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่พ่อโจไม่ได้อยู่เนาะพี่น้อง พ่อโจเข้ามาทำธุระ ทำหน้าที่ของพ่อโจทาง กทม. นะคะ แล้วก็แม่นุชเป็นคนไปดูแลเมื่อคืนนี้พี่น้องคะ แม่นุชผู้ คือแม่บัวเบิ่งในคลิปของพ่อนนท์ ก่อนพ่อนนท์ ก่อนอีหล่าสิขึ้นเวทีก็เห็นแม่นุชมาถ่ายรูปกับลูกสาวเนาะ อีหล่าก็ขอพรแม่นุชขึ้นตามปกติละค่ะ แต่ว่าตอนนางเล่นคอนเสิร์ตที่พี่น้องคะ แม่บัวก็ว่าแม่นกล้องแพนไปเบิ่งผู้ใดเนาะ แม่นุชยืนเฝ้าลูกสาวอยู่ข้างเวทีค่ะพี่น้องคะ ถัดจากแม่นุชมาก็เป็นพี่หมอนอิงเนาะ แล้วก็พี่กดก็ขึ้นไปเป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้เนาะ น้องก็ขึ้นด้วยสาวน้อย คอสาวส่ำน้อย เพลงสาวส่ำน้อยอีหล่านี่แหละค่ะ แล้วก็ประทับใจอีตรงน้องร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนนะคะ พี่น้องคะ บ่ได้ยินโดนแล้วสำหรับคอนเสิร์ตน้ำตาหล่นบนที่นอนของคุณแม่ฮันนี่นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกะสิร้องอยู่ แต่ว่าบ่ได้ร้องช่วงคอนเสิร์ต บางทีก็สิเป็นร้องช่วงเต้ย ช่วงออกฉากเนาะค่ะ พี่น้องคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้น้องร้องน้ำตาหล่นบนที่นอน ผู้ใดคอมเมนต์ไปทิศทางเดียวกันเลยค่ะ พี่น้องคะ ว่าคิดถึงเพลงนี้ เพราะว่าไม่ได้ยินน้องร้องเพลงนี้นานแล้วนะคะ แล้วก็ ร้องชัดถ้อยชัดคำแล้วก็สนุกสนานมากนะครับสำหรับเมื่อคืนเนาะบรรยากาศสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้นะคะ คนกับอัญะคือเก่าพี่น้องคะคนอัญะคือเก่าเนาะสำหรับ เมื่อคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง เต็มวง เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีศิลปินรับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปด้วยนะคะ ทุกคนสนุกสนานเฮฮาเนาะเมื่อคืนนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่น้องคะอย่าลืม ไปเป็นกำลังใจให้วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องคะช่วงนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนแล้วเป็นอีหยังที่ได้บรรยากาศดีค่ะ พี่น้อง ไปนั่งฟังลำจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะพี่น้องค่ะเบิ่งหมอลำฟังดนตรียิ่งต่างจังหวัดน่ะ ยิ่งเพลงดังเปิดเพลงได้เต็มที่แสงสีเสียงบ่ต้องห่วงพี่น้องคะ เตยเบิดคืนค่ะ แล้วก็สคริปต์ของเปิดวงใหม่นี่ บ่มีผู้ใด ตีได้เลยค่ะ บ่มีหม่องตี หรือแม่นเฮามักก็บ่จักเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าสำหรับแม่บัวนี่ หาหม่องตีบ่พ้อ หาหม่องตีบ่พ้อค่ะม่วนจวดอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ละมื้อแต่ละ day ที่เบิ่งตื่นขึ้นมาก็ส่องสิเบิ่งอีหลาว่าอีหลาร้องเพลงใดแน่มื้อนี้ออก คลิปพ่อนนท์เป็นคลิปแรกที่ดูตื่นขึ้นมาดูคลิปพ่อนนท์คอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิงตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ก่อนนอนก็จะดูคลิปพ่อนนท์ตอนส่งอีหลาขึ้นเวทีเนาะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ชุดสีแดงสดใสน่ารักมากค่ะพี่น้องคะ แล้วก็วันนี้น้องอุ๋งอิงบอกว่า มีบัตรกฐินหนาไอ้วันที่30ไปให้พี่ให้น้องให้พ่อพ่อแม่แม่ ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ร่วมสนับสนุนร่วมซื้อบัตรเข้างาน อยู่ที่ ศรีสะเกษพี่น้องคะเพื่อนสิทำบุญกฐินเนาะวันที่30ตุลาคมนี้เนาะผู้ใดว่างกะ ไปหาไปแวะไปทอดกฐินไปทำบุญนำอีหลาเนาะสำหรับผู้ใดบ่ว่างบ่ได้ไปกะทำบุญออนไลน์ก็ได้ซื้อตั๋ว ลุ้นรางวัลสำหรับ ปีนี้พ่อเอกว่าก็มีรางวัลหางบัตรเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือแม่บัวว่าบรรยากาศคือสิดีมากเลยค่ะ เพราะว่า เดือนตุลาคมนี้ ไม่น่าจะมีฝ่ามีฝนหรอกนะคะพี่น้องค่ะ น่าจะปลอดฝนเนาะ บรรยากาศกลางทุ่งนาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมาก ไปนั่งฟังหมอลำหมอลำก็จัดอยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ โรงเรียนที่เดิมที่เคยจัดอยู่ทุกปีนะคะ เป็นโรงเรียนที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยเรียนอยู่นะคะ ผู้ใดว่างก็หา เวลาไปทำบุญนำอีหลาเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ว่างก็ เบิงออนไลน์เบิงเข้ากลุ่มเบิงหรือว่าเบิงคลิปต่างๆ แต่ละช่องที่เพิ่นเอามาลงให้เบิงนะพี่น้องค่ะ แล้วก็ วันนี้แล้วก็วันที่30นี้ จะเป็น มีรถแห่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิมีรถแห่แห่กฐินเนาะค่ะ เพราะว่า พี่ ไทยรถแห่ จะไปช่วยงานที่ บ้านหนองคู ไปแห่กฐินเข้าวัดนะพี่น้องค่ะ บรรยากาศบ่ต้องห่วงเลยเรื่องม่วนค่ะพี่น้อง ม่วนอย่างเดียว จวดอย่างเดียว จั่งใดก็ไปเป็นกำลังใจ ไปม่วนไปซื่น แล้วก็ไปทำบุญนำกันเนาะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับเย็นนี้ผู้ใดอยู่ใกล้สารคามนะคะ อำเภอกันทรวิชัย ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเบิ่งว่าสิสมเพิ่นซาเพิ่นลืออีหลีบ่ค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวงรอบสองนี่ จังคักพี่น้อง จังคัก ดนตรีทุกอย่าง แสงสีเสียง แล้วก็ทุกคน แม่บัวยิ่งเบิ่งยิ่งคิดว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกมื้อนี้ นักร้องนี่เสียงแบบเสียงดีมากๆค่ะ ลูกๆทุกคนเสียงดีมาก โดยวงหนึ่งนี่สุดๆเลยค่ะ ปังๆ แต่วงสองก็มีน้องๆก็มีความพยายามน่ารัก แล้วก็มีความตั้งใจกัน ไม่แพ้กันเลยนะคะ เบิ่งสองวงนี่บ่แตกต่างกัน เพราะว่าวงหนึ่งก็มีน้องอุ๋งอิ๋ง มีนักร้องหลายๆคนนำทีมงานเนาะคะพี่น้องคะ แต่สำหรับวงสองก็มีพี่วัดศิวดลนะคะ เป็นพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานที่มีฝีมือจริงๆ ยอมรับว่าพี่วัดเก่งมากในฤดูกาลนี้นะคะ พี่น้องคะ ขนาดพ่อกานต์ชัยยังเอ่ยปากชมเลยว่าพี่วัดเก่งมาก แล้วก็มีพี่นัทสุรศักดิ์ น้องมานะ ทุกคนร้องเพลงแข็งแรงเก่งมากนะคะ และเวทีก็สวยมาก เป็นอย่างไรกะ ผู้ใดบ่ว่าวงหนึ่งวงสอง ก็ไปให้กำลังใจกันได้เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับวันที่ 24 นี้เจอกับแม่บัวที่หน้าโลตัสมีนบุรีนะคะ ผู้ใดพ้อกันก็ทักทายสวัสดีกันได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เจอกันหน้าเวทีนะจ๊ะ นะจ๊ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีค่ะ